สวัสดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งนะครับ วันนี้ทางแอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ เป็นประเด็นนะครับของทางแม่ฮักน้องคอปเตอร์นะครับ เพราะว่าแม่ฮักน้องคอปเตอร์นะครับได้ไปเห็นโพสต์นะครับของทาง FC นะครับบอสบิ๊กนะครับ ก็เลยทำให้แม่ฮักน้องคอปเตอร์ค่อนข้างไม่พอใจแล้วก็ฟาดกลับนะครับผม ก่อนอื่นต้องขอชี้แจงก่อนนะครับว่าแม่ฮักท่านนี้เมื่อก่อนก็เป็น FC ของทางบอสบิ๊ก FC ของทางค่ายโตเกียวมิวสิกนะครับ เป็นแอดมินนะครับ บ้านฮักน้องคอปเตอร์นะครับ บ้านฮัก1บ้านฮัก2นะครับ บ้านฮักดุกดิกนั่นแหละครับผมนะครับ ที่ทำพวงมาลัยให้กับทางน้องคอปเตอร์ก่อนหน้านี้ แต่หลังจากที่ทางน้องคอปเตอร์มีปัญหากับทางค่ายแล้วก็ได้ออกจากค่ายไปนะครับ แม่ฮักท่านนี้ก็เปลี่ยนฝั่งนะครับ ไปเป็น FC นะครับ ไปเป็น FC ตัวยงของทางคุณแพรวพราวนะครับ ล่าสุดนะครับ พอเห็นโพสต์ของทาง FC นะครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ซึ่งโพสต์ถึงคุณแพรวพราวไว้แบบนี้นะครับ โพสต์ว่าลงโพสต์อวด FC ป้าป้าเสร็จนะครับ จูบ iPad และจูงมือกันเข้าวัดนอนนะครับ ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ไปทัวร์ยุโรปนั่นแหละครับนะครับ ผมที่มีประเด็นว่าไปนอนวัดนะครับ แต่ว่าอันนี้รายละเอียดตรงนี้แอดมินขอไม่พูดถึงนะครับ ทีนี้หลังจากที่แม่ฮักเห็นนะครับ โพสต์นี้นะครับ ก็เอาไปแขวนนะครับ แล้วก็ฟาดกลับทันทีนะครับ บอกว่าจะนอนโรงแรมหรูๆหรือนอนวัด นอนศาลา หรือนอนที่ไหน แค่ได้อยู่กับคนที่เรารักนะครับ นอนที่ไหนก็ไม่สำคัญ เพราะมันไม่ใช่บ้านที่อยู่ประจำ ถือโอกาสแคมปิ้งอีกอย่างนะครับ อีกอย่างแพรวพราวนางเป็นคนตจว ไม่ยึดติดความหรูหรา เราว่าดีออก คนนอนไม่เดือดร้อน แต่คนอื่นดันเดือดร้อนเฮ้อนะครับ ก็เรียกได้ว่าฟาดกลับแซะกลับนะครับ ทาง FC ของทางบอสบิ๊กนะครับ ที่ได้มีการโพสต์ถึงคุณแพรวพราวนะครับ แม่ฮักน้องคอปเตอร์มองว่าเขาจะไปนอนที่ไหน ก็เรื่องของเขาจะไปเดือดร้อนทำไมนะครับ คนเรารักกันนะครับ จะนอนที่ไหนก็ได้นะครับ ขอให้นอนนะครับ ขอให้ได้นอนกับคนที่เรารักนอนที่ไหนก็ไม่เป็นไรประมาณนี้ อย่าไปเดือดร้อนแทนเขานะครับ ก็เรียกได้ว่าเดือดพอสมควรนะครับ วันนี้ทางแอดมินก็เลยเอาข่าวสารมาอัปเดตมาเล่าให้ฟังนะครับ ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล่าข่าวบ้านทุ่งด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ